สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับลืมความผิดหวังไปนะคือมีทีมอื่นที่เขาแย่กว่าเราหลายทีมเลยนะครับก็ยังเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีก สาม นัดนะสำหรับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับบาร์ซ่าเนี่ยยังมีโอกาสยังมีสิทธิ์ที่จะลุ้นผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะจริงๆเนี่ยหนึ่งในแปดแบบอัตโนมัติมันอาจจะดูยากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเก็บได้เก้าแต้มเต็มในสามนัดที่เหลือเนี่ยมันก็ยังเป็นไปได้อยู่นะเดี๋ยวนี้เรามาสรุปกันแล้วก็พวกเก็บบทสัมภาษณ์ต่างๆเอามาฝากให้เพื่อนๆด้วยนะครับฮันซี่ฟลิกเนี่ยก็ได้มีการตำหนินะโรนัลด์ อาราโคจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดครับจนนำไปสู่การโดนใบเหลืองสองใบเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามในเกมที่แพ้เชลซีนะครับแล้วก็เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะมีข่าวเชื่อมโยงกับเอเดซอนครับกองกลางตัวรับจากอตาลันตานะก็เอเย่นของเขาเนี่ยเป็นคนออกมาพูดเองแล้วก็เรื่องราวที่เคยเชื่อมโยงกับเอสเตวาวิลเลียนครับที่ตอนนี้เนี่ยก็ไปอยู่กับเชลซีนะซึ่งจริงๆเนี่ยเอเย่นเคยเสนอให้บาร์ซ่าผมจำได้ว่าผมเคยทำข่าวมาหลายต่อหลายครั้งด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามฟังกันนะก็ฝากกดไลค์นะขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไม่รู้ว่าสภาพจิตใจของแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างแต่เอาจริงๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าพอ UCL มันปรับ format ใหม่นะเรายังมีลุ้นที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปอยู่อย่างแย่ก็ไปเตะ Play Off นะครับอ่ะเดี๋ยวมาว่ากันนะขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับ อี บี ซี Financial Group แพลตฟอร์มลงทุนด้านการเงินที่ปลอดภัยและกราฟเสถียรที่สุดนะแล้วก็เป็นพันธมิตรกับบาซ่าด้วยครับใครที่เล่นหุ้นเทรดทองหรือว่า Bitcoin นะครับก็เปิดบัญชีกับทาง อี บี ซี ได้เลยนะเขาจะมีกิจกรรมต่างๆเนี่ยมาคอยอ่าให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันอยู่ตลอดหรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดนะครับได้ที่หน้าแฟนเพจของ อี บี ซี นะแล้วก็ขอฝาก Dailique Sensitive Cream for Men ครับครีมทาไข่แห้งเจ้าแรกของไทยใครยังไม่เคยลองใช้ขอแนะนำเลยใช้งานดีทาก่อนนอนเย็นสบายทาก่อนออกกำลังกายลดกลิ่นเหม็นลดกลิ่นเหงื่อลดกลิ่นอับชื้นแล้วก็ลดอาการเสียดสีด้วยนะครับกับกิจกรรมใครที่ซื้อไปแล้วโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียของท่านครับติด แฮชแท็ก Dailique X ขวัญลามาเซียนะเพื่อลุ้นรับเสื้อบาร์ซ่าลิขสิทธิ์แท้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็บรรยายความรู้สึกหน่อยหลังจากที่ใช้แล้วเป็นอย่างไรประกาศผลแปดธันวาคมนี้นะครับเรียนเชิญได้เลยนะแล้วก็ ใครที่อยากใช้บริการเรื่องของรถยนต์กัปตัน Wash and Garage ครับไปที่นี่ได้เลยอยู่ซอยสายไหม ห้าสิบหก นะ เจ้าของร้านเนี่ยเขาก็เป็นแฟนบาร์ซ่าเหมือนกันนะครับ โทรศัพท์ไปได้ก่อน ศูนย์ หก สี่ หก สาม ห้า สี่ ห้า สอง ห้า มีโปรเคลือบกราฟินเหลือเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ราคาดีสุดๆนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะอ่ะเรื่องแรกของเราในวันนี้ครับก็มาดู ตารางคะแนนของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันหน่อยนะครับก็แปดอันดับแรกเนี่ยจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแบบอัตโนมัตินะซึ่งบาร์ซ่าไม่ติดนะครับเลื่อนลงมายาวเลยครับตอนนี้เนี่ยหล่นลงมาอยู่อันดับที่ สิบแปด หลังจากผ่านการแข่งขันไปแล้ว ห้า นัดด้วยกันนะซึ่งก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าโอกาสในการที่จะพุ่งขึ้นมาเพื่อติด หนึ่งใน แปด ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้แบบไม่ต้องไปลุ้น เพย์ออฟ เนี่ยถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับแต่ก็โอกาสอาจจะยากเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในกำมือของเรา มันต้องไปลุ้นผลงานของทีมคู่แข่งด้วยต้องไปลุ้นทีมอื่นด้วยว่าเขาจะชนะได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะพอ มีหวังนะนั่นก็คือสามนัดถัดจากนี้ นะครับถ้าดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ยคู่แข่งที่เราเจอ ก็ใช้คำว่า ไม่ได้หนักมากครับอ่ะเนี่ยครับนัดต่อไปนะจะเจอกับทาง แฟรงก์เฟิร์ตครับ แล้วก็เจอกับ ทางสลาเวียปราก นะปิดท้ายด้วยการเจอกับโคเปนเฮเกนนะถ้าผมจำสลับขออภัยด้วยแต่ว่านี่คือสามทีมที่เหลือนะที่บาร์ซ่าจะต้องเจอซึ่งผลงานของพวกเขาทั้งสามทีมเนี่ยก็ไม่ดีนะครับแฟรงก์เฟิร์ตอยู่อันดับยี่สิบแปดโคเปนเฮเกนอยู่ยี่สิบเก้าแล้วก็สลาเวียปรากอยู่อันดับสามสิบเอ็ด นะคือไม่หนักมากถ้าให้เปรียบเทียบกับทีมอื่นอ่ะอย่างเช่นลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยังมีเจอกับอินเตอร์มิลานมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ยังมีเกมแข็งๆมีเกมหนักๆอยู่แต่ว่าของเราเนี่ยคู่แข่งคู่ต่อสู้ก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นยังเสียดายอยู่นะครับที่ก่อนหน้านี้เราไปหลุดเสมอกับคลับบรูชเพราะว่าถ้าเกิดเราชนะในเกมนั้นเนี่ยตอนนี้เราจะมีเก้าแต้มโอ้โห ขอแค่ชนะอีกสักสองนัดก็แทบจะแบบการันตีแล้วแต่อันนี้ก็มาลุ้นหนักหน่อยนะครับก็อีกหนึ่งความโชคดีนั่นก็คือสองจากสามนัดที่เหลือจะเป็นการเล่นในบ้านนะซึ่งก็น่าจะลงเตะ ที่ เอ่อ Spotify คัมนูด้วยน่าจะได้เรื่องเสียงเชียร์ได้เรื่องของแรงกระตุ้นนะครับเรามาฟังฮันซี่ฟลิกกันหน่อยฟลิกบอกว่าในเกมกับเชลซีเนี่ยเราไม่ได้คว้าโอกาสในการทำประตูเอาไว้แล้วจากนั้นเนี่ยการเล่นกับทีมอย่างเชลซีด้วยผู้เล่นที่จำนวนน้อยกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเราพยายามสู้แล้วแล้วผมก็เห็นว่ามันมีช่วงเวลาที่เราสู้ได้ดีแต่เราก็เสียบอลมากจนเกินไปนั่นคือทั้งหมดที่ผมพูดได้เราเสียบอลกันง่ายๆจ่ายบอลก็ไม่แม่นยำเราต้องวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ผมไม่รู้ว่านะกี่นาทีที่เราต้องเล่นด้วยผู้เล่นที่เหลือสิบคนแต่มันนานมากๆเชลซีนะพวกเขาก็เล่นได้ดีเช่นเดียวกันเราต้องยอมรับตรงจุดนี้แต่เราก็ยังคิดในแง่บวกนะการติดท็อปแปด อาจจะเป็นเรื่องยากแต่เราจะพยายามอย่างสุดความสามารถ ลองมองดูในแง่ดีผมดีใจที่ราฟินญากลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้วก็เดี๋ยวเปรดี้เนี่ยก็จะกลับมาเช่นเดียวกันอีกไม่นานคุณจะได้เห็นบาร์ซ่าที่เปลี่ยนไปในเกมถัดๆไปผมสัญญาเลยผมเห็นวิธีการฝึกซ้อมและความเข้มข้นของเราแล้วทุกอย่างมันแตกต่างไปจากเมื่อหกสัปดาห์ก่อนคุณรอดูได้เลยว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่นัดถัดจากนี้บาร์ซ่าจะกลับเข้าสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าฟลิก แกไปมั่นใจอะไรมานะแต่แกพูดออกสื่อแบบนี้เลยนะครับว่าการซ้อมความเข้มข้นเนี่ยมันแตกต่างจากเมื่อหกสัปดาห์ก่อนก็อาจจะเป็นเพราะว่า ย้อนกลับไปตอนนั้นมันไม่มีราฟินญา ก็ได้นะครับพอราฟินญากลับมาเนี่ยหลายๆอย่างมันก็อาจจะแบบดูมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกับเปรดี้นะครับทางคาบีมิเกลครับผู้สื่อข่าวของ ดี อาร์ ดี โอ อาร์ นะก็บอกว่าเปรดี้เนี่ยได้กลับมาลงทำการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ตามปกติอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับเชื่อว่าในเกมสุดสัปดาห์นี้ที่จะเจอกับอาราเบสอย่างน้อย เปรดี้จะมีชื่อเป็นตัวสำรอง ถือว่าเป็นข่าวดี นะ no เปรดี้ no party นะครับ ในขณะที่โรนัลด์อาราโคครับการโดนใบเหลืองสองใบ แล้วก็โดนใบแดงเนี่ยในมุมของฟลิกนะก็ไม่พึงพอใจฟลิกบอกว่าผมไม่รู้นะว่าทำไมอาราโคถึงโดนใบเหลืองแรกส่วนใบที่สองเนี่ยเขาก็น่าจะหลีกเลี่ยงการเข้าประทะในลักษณะแบบนั้นได้ผมคิดว่าผมน่าจะต้องช่วยให้คำแนะนำเขามากกว่านี้ว่าเขาควรจะทำอะไรคือเรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ในโลกฟุตบอลแหละแต่ มันไม่ใช่จังหวะแบบนั้นมันไม่ใช่เกมที่คุณเนี่ยควรจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นแต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นแบบนั้นไปแล้วนะเราก็ไม่สามารถย้อนกลับไปเพื่อแก้ไขปัญหาตรงจุดนั้นได้ นะครับเนี่ยก็ฟลิกก็ดูไม่พอใจที่อาราโคไป เหมือนกับควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่อยู่ อีกคนนึงที่ออกมาด่าเลยนะคือปาโก้กอนซาเลสนะครับคนนี้เขาก็เป็นนักข่าวฝีปากกล้าของ ทางกาเดนาโกเปสื่อสเปน ปาโก้บอกว่าคุณเนี่ย สวมปลอกแขนกัปตันทีม โอเคแหละคุณมีสิทธิ์ที่จะประท้วงผู้ตัดสินได้ตามกฎแต่คุณต้องประท้วงอย่างสุภาพ และเมื่อคุณ นะ โดนใบเหลืองแรก คุณก็ต้องเน้นย้ำ นะต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอ ว่า คุณเนี่ยนะมีใบเหลืองติดตัวอยู่แล้ว คุณมีโอกาสแรก คุณรู้ว่าเชลซีเนี่ยเขาจะต้องเล่นงานคุณแน่นอนเพราะคุณโดนใบเหลืองแรกไปแล้ว พวกเขามีนักเตะที่มีความเร็ว นะแต่คุณก็เป็นคนตัวใหญ่ คุณต้องอย่าไปทำแบบนั้นอย่าไปเข้าประทะในลักษณะแบบไม่คิดหน้าคิดหลังแบบนั้นการกระทำของคุณเนี่ยมันถือว่าเป็นความผิดพลาดที่ นะ นำไปสู่ ความพ่ายแพ้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแมตช์ใหญ่ๆเกมสำคัญอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยคุณยิ่งไม่ควรทำแบบนี้เลย นะครับก็ตำหนิอาราโคแล้วก็บางคนบอกว่า อาราโคเนี่ยเล่นได้แต่เป็นเกมแบบระดับ rotation นะเป็นเกมเล็กๆคู่แข่งไม่ได้เป็นทีมใหญ่ นะคุณจะสามารถเลือกใช้งานอาราโคได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกมยุโรปหรือเป็นเกมที่เจอกับทีมใหญ่ อาราโคไม่ควรที่จะได้เป็นตัวจริงแล้ว นะครับ บางคนก็บอกว่าควรปล่อยควรขายไปได้เลยก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าบาร์ซ่าจะเอายังไงกับอาราโคนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะหยิบยกมาพูดถึงนั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของมาร์คกูกูเรยา นะครับในเกมนี้เนี่ยเขาทำได้ดีมากๆกับการรับมือลามินยามาล นะจริงๆเนี่ยกูกูเรยาเป็นหนึ่งในนักเตะเชลซีที่ฟอร์มดีที่สุดเลยนะเพราะว่าผมก็อยู่กับปีเตอร์โบ๊ทนะครับก็รับรู้ได้ยินคำชื่นชมอยู่ตลอด กูกูเรยาบอกว่า จริงๆเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลนะในเกมอื่นๆเรื่องราวมันก็อาจจะแตกต่างออกไปแต่วันนี้เนี่ย เชลซีของเราเนี่ยเล่นได้ดีมากๆผมพยายามไม่ให้ยามาลเนี่ยมีพื้นที่ในการเล่น ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่คอยรับมือกับเขานะยังมีไกเซโดแล้วก็ชาโรบาที่คอยช่วยเหลือผมด้วยเราไม่สามารถเปิดช่องว่างให้ยามาลเนี่ยได้ดวลแบบหนึ่งต่อหนึ่งได้เลยด้วยความสามารถของเขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็พยายามปิดพื้นที่เท้าซ้ายของเขาซึ่งเป็นข้างถนัดนะผมก็เปิดช่องในตำแหน่งเท้าขวาให้เขาได้เล่นซึ่งเราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเท้าขวาของยามาลเนี่ยไม่ใช่เท้าข้างที่ดีที่สุดนะเขาก็ทำการบ้านมาเป็นอย่างดีนะครับซึ่งอย่างที่ผม เคยบอกไปนะว่าในการฝึกซ้อมทีมชาติสเปนเนี่ยกูกูเรย่าก็ รับมือกับ ยามาลอยู่แล้วเป็นปกติโดยทั่วไปนะครับซึ่งมันก็อาจจะทำให้เขาได้ รู้ทัน นะหรือว่า รู้ว่ายามาลเล่นยังไง อันนี้ก็ต้องชมทางฝั่งนู้นด้วย ในขณะที่ เอสเตวาวิลเลียนนะครับที่หลายคนก็พูดถึงชื่นชมนะครับบางคนบอกว่าโอ้ฟอร์มแบบนี้เนี่ยดีกว่าลามินยามาลแล้วเห็นคนอวยกันจังแต่คือยามาลมันไม่ได้เพิ่งจะมาดีแค่ปีเดียวไงนะคือยามาลมันดีมาสองปีจะสามปีแล้วนะครับแล้วก็พิสูจน์ตัวเองระดับหนึ่งกับทีมชาติสเปนในศึกยูโรรวมไปถึงบาร์ซ่าใน ฤดูกาลที่แล้วนะที่พาทีมคว้าสามแชมป์ในประเทศนะคือผมเข้าใจแหละความรู้สึก คือมันเป็นแบบ inner ของแฟนเชลซีบางคนนะ คือคุณสามารถชื่นชม นักเตะของคุณได้โดยที่ไม่ต้องไปดูถูกนักเตะคนอื่นเนี่ยซึ่งถ้าถาม ระดับโลกเนี่ยนะคนเขาก็ยังมองยามาลดีกว่าเอสเตวาลอยู่ดีแต่ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตน้องมันจะแบบ เก่งกว่าไม่ได้นะอ่ะอันนั้นเราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ย ก็มีสัมภาษณ์ของอันเดคูรีครับคนนี้เป็นเอเย่นของเอสเตวาลเขาออกมายืนยันนะบอกว่าเอสเตวาลเนี่ย ชื่นชอบบาร์เซโลนามีความผูกพันกับบาร์ซ่าเป็นพิเศษแต่ตอนนี้เขาก็มีความสุขดีกับช่วงเวลาที่เชลซี บาร์ซ่าเนี่ยเคยเกือบจะเซ็นสัญญากับเอสเตวาลทีมงานฝ่ายเทคนิคของสโมสรเนี่ยสนับสนุนการเซ็นสัญญากับเอสเตวาลอยู่ตลอดแต่ว่าเดโก้ผู้อำนวยการถูกจำกัดด้วยสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ เราเนี่ยมีการพูดคุยนะระหว่างเอสเตวาลกับบาร์ซ่ามาตลอดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม จนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เราเสนอนักเตะคนนี้ให้บาร์ซ่าเพราะเราคิดว่าเขามีอนาคตที่สดใสแต่ด้วยปัญหาทางการเงินของบาร์ซ่าที่ไม่ดีนักก็เลยทำให้ดีลเนี่ยไม่เกิดขึ้นแล้วก็สุดท้ายเอสเตวาลก็ย้ายมาอยู่กับเชลซีในที่สุดนะครับค่าตัวบวก add-on ที่เชลซีเซ็นมาเนี่ยคือ ห้าสิบเจ็ด ล้านยูโรก็ถือว่าสูงในระดับหนึ่งนะครับนั่นก็แหละคือปัญหาที่ทำให้บาร์ซ่า ไม่สามารถเซ็นได้ นะครับอ่ะนี่คือเรื่องของเอสเตวาลนะจบไปแล้วนะครับเกมกับเชลซีก็ move on นะแฟนๆเดี๋ยวว่ากันในสุดสัปดาห์นี้ในการเจอกับอาราเบสนะครับเตะสี่ทุ่มสิบห้าซึ่งผมก็น่าจะไลฟ์ดูบอลกับเพื่อนๆอีกเหมือนเดิม นะครับ อีกคนหนึ่งนะก็คือทางเอเดซอนครับหรือว่าเอเดสันนะกองกลางตัวรับของอตาลันตานะเอเย่นของเขาก็คืออันเดคูรี่นี่แหละคนเดียวกับทางเอสเตวาเลยนะครับคูรี่บอกว่า ผมคิดว่ามีผู้เล่นคนหนึ่งที่น่าจะปรับตัวเข้ากับระบบของบาร์ซ่าได้เป็นอย่างดีเพราะเขาเนี่ยเป็นคนที่เน้นเรื่องของพละกำลังมีความแข็งแกร่งนั่นก็คือเอเดสันนี่เป็นโอกาสที่ดีเพราะสัญญาของเขาเนี่ยกำลังจะสิ้นสุดลงอตาลันตาไม่ต้องการขายเขาแม้จะแม้ว่าจะมีข้อเสนอที่สูงเข้ามาแต่ผมคิดว่า นะ ในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้หรือในช่วงซัมเมอร์หน้าเนี่ยมีแนวโน้มว่าเอเดสันเนี่ยจะย้ายทีมอาตาลันตาเคยเรียกค่าตัวสูงมากประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า ล้านยูโรแต่ตอนนี้เนี่ยพวกเขาลดราคาลงมาครึ่งหนึ่งเหลือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านยูโร เอเดสันเนี่ยเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมแล้วก็มีสถิติ เกม เกมรับในตำแหน่งกองกลางเนี่ยดีที่สุดของยุโรปคนหนึ่งด้วยอ่าก็เหมือนกับส่งคำแนะนำให้บาร์ซ่า นะว่าเนี่ยนักเตะว่างอยู่นะตอนนี้ถ้าเกิดอยากได้ราคาก็เหลือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านนะครับก็ไม่ได้มีแค่บาร์ซ่านะมีหลายทีมในยุโรปเลยครับที่เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงด้วย ถามว่าขาดไหมถ้ามาเพื่อเป็น backup ได้แต่ว่า ถ้าเกิดมาเพื่อหวังเป็นตัวจริงเลยเนี่ยนะผมว่าก็อาจจะเป็นไปได้ยากเพราะเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าบาร์ซ่าใช้แฟรงกี้เดยองกับเปรดี้เป็นคู่กองกลางตัวหลัก ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปีครับวัยกำลังดีเลย นะก็เดี๋ยวรอดูในช่วงซัมเมอร์ละกันมกราคมน่าจะไม่มีการขยับตัวจากทางฝั่งของบาร์ซ่า นะครับ อีกเรื่องหนึ่ง นะศูนย์หน้าที่หลายหลายคนรอคอยครับฮูเลียน อัลวาเรสนะก็มีสัมภาษณ์ของเอนริเก เซเลโซครับเป็นประธานสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะเขาก็ออกมาพูดถึงฮูเลียนเขาบอกว่าเราเนี่ยจะไม่เปิดรับการเจรจา ไม่ใช่แค่กับฮูเลียนนะแต่กับนักเตะคนอื่นๆด้วย นักเตะจะย้ายได้ก็ต่อเมื่อเขาเป็นคนบอกว่าเขาอยากย้ายทีม ถ้าเขาอยากจะไป นะเขาสามารถมาบอกเราได้ นะครับว่าเขาอยาก ย้ายทีม นะแต่ว่าณตอนนี้ฮูเลียนเนี่ยยังคงมีสัญญากับเรา และ เขาเนี่ยต้องอยู่ให้ครบสัญญาเช่นเดียวกับที่เราทำกับทุกๆคน ฮูเลียนเป็นนักเตะที่เรารักมากๆและตอนนี้เขาก็ต้องการอยู่กับเราต่อไปเขาอยู่กับเรามาหนึ่งปีแล้วแล้วก็มีอนาคตที่สดใสในอีกหลายปีข้างหน้าด้วยนะครับ ก็ผมว่าก็คล้ายๆกับในกรณีของอองตวนกรีซมันน์ นะคือตอนนั้นแอตมาดริดก็ไม่อยากปล่อย เหมือนกัน นะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกรีซมันเป็นคนออกมาบอกเองว่าอยากย้ายทีมอยากย้ายไปบาร์ซ่า นะแล้วก็จ่ายค่าฉีกสัญญาตอนนั้นอาจจะแบบมาแล้วล้มเหลวแต่ผมว่าคงเป็น feel เดียวกันถ้าบาร์ซ่ามีเงินแล้วไปโน้มน้าว ฮูเลียนให้อยากย้ายทีมได้ ก็ตามที่ประธานเขาบอกถ้านักเตะ ใจนักเตะยอมย้าย พวกเขาก็พร้อมที่จะขายแค่นั้นเองนะครับขึ้นอยู่กับว่าบาร์ซ่าไปคุยกับฮูเลียนได้หรือเปล่าแล้วมีเงินจ่ายค่าตัวไหม เท่านั้น ปิดท้ายเอริกกาเซียครับก็บรรลุข้อตกลงต่อสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับมาเตโอโมเรโตครับรายงาน นักข่าวที่ความน่าเชื่อถือสูงนะแล้วก็ เหลือแค่รอประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น นะนี่ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับก็ สัญญาของกาเซียเนี่ยจริงๆมีถึงช่วงซัมเมอร์นี้นะจะกลายเป็นฟรีเอเย่นต์แล้วแต่ว่าก็สุดท้ายก็น่าจะบรรลุข้อตกลงกันในที่สุดนะครับก็น่าจะขยายเพิ่มจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า หรือไม่ก็ปี สองพันสามสิบ นะครับ ดีช่วงหลังฟอร์มดีควรได้ลงเล่นก่อน อาราโคด้วยซ้ำไป นะครับ อันนี้คือข่าวสารวันนี้นะเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็นะอย่าลืมไปรับชม All We Know La Liga อี พี ที่ สิบสอง นะครับ อี พี นี้ก็พูดถึงนะการกลับไปลงเตะที่คัมป์นูความรู้สึกของแฟนบาร์ซ่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็แฟนๆมาดริดก็เข้าไปฟังพี่เจมพูดถึงวิกฤตของเรอัลมาดริดนะที่กำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้นะครับฝากด้วยนะฝากดูด้วยยอดวิวยังน้อยอยู่เลย นะครับเขาจะได้ทำรายการต่อในฤดูกาลหน้าฝากเข้าไปรับชมรับฟังกันหน่อยนะครับใน ช่อง Official ของ ลาลีกา สเปน นะครับอ่ะโอเคครบถ้วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ